หนุ่มศรรามฟาดเจ็บของทุกอย่างแพง แต่ฟรีอย่างเดียวคือสิ่งนี้ สืบเนื่องการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่พลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา แน่นอนว่าขณะนี้คดีความกำลังอยู่ในกระบวนการกฎหมาย ท่ามกลางสังคมตั้งข้อสังเกตจากหลักฐานที่พบเห็น เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้แก่แตงโมเช่นเดียวกันกับดาราคนดังอย่างหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่มักออกมาเคลื่อนไหวถึงคดีของแตงโมอยู่เป็นประจำ ล่าสุดหนุ่มศรรามได้โพสต์อินสตาแกรมโดยได้ระบุว่าไข่แพง มะนาวแพง ผักแพง หมูแพง น้ำมันแพง ทุกอย่างแพง ฟรีอย่างเดียวคือชีวิตแตงโม งานนี้ชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นบอกว่าคุณหนุ่มพูดโดนใจมากค่ะอ่านแล้วรู้สึกเศร้าใจมาก สงสารคุณแตงโมที่สุด ลุ้นข่าวทุกวันค่ะ พี่หนุ่มสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ จริงที่สุดเลยค่ะ แย่เลยนะคะ สงสารแตงโมมาก เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม